สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Nattawut Puphet นะครับ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆกลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Marketing Course นะครับ บทเรียนที่ 5 นะครับ ในวิดีโอคอร์สบทเรียนที่แล้วเนี่ยผมก็ได้พูดถึงเรื่องของการลงโฆษณา Facebook แบบต่างๆ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับในวิดีโอชุดบทเรียนนี้นะครับ บทเรียนที่ 5 เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้าง fanpage การสร้างแท็บนะครับ การทำการตลาดบน fanpage กันนะครับว่าปกติแล้วนะครับเราทำการตลาดบน fanpage เนี่ยเรื่องแรกเลยที่เราจะนึกถึงก็คือการ กดถูกใจใช่ไหมครับหรือว่าการเพิ่มไลค์นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคด้วยนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยพวก fanpage เนี่ยเขามีเทคนิคการเพิ่มไลค์นะครับแล้วก็มีการสร้างแท็บกิจกรรมต่างๆเนี่ยทำกันอย่างไรนะฮะ เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อนเลยนะครับว่า fanpage คืออะไรนะฮะก่อนที่เราจะไปทำการตลาดกันบน fanpage ก็คือ เพจที่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์สิ่งต่างๆเช่นข่าวสารกิจกรรม ตลอดจนสินค้าและบริการต่างๆนะครับให้กับเพื่อนๆหรือบุคคลอื่นๆที่กำลังมองหาหรือมีความสนใจในสิ่งที่เราประชาสัมพันธ์นั่นเองนะครับพูดได้ง่ายมันก็คือหน้าเพจหนึ่งเพจนะครับที่เราเอาไว้ใช้ประชาสัมพันธ์สิ่งที่เราต้องการที่จะประชาสัมพันธ์นั่นเองจะทำเป็นร้านค้าออนไลน์ก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นเพจที่เอาไว้ กระจายข่าวสารก็ได้นะครับนี่คือคุณสมบัตินะครับของ fanpage แล้ว fanpage มาแตกต่างจากไทม์ไลน์ยังไงล่ะ ในเมื่อไทม์ไลน์เราก็โฆษณาได้ถูกไหมครับใช้ประชาสัมพันธ์ได้งั้นเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่าง fanpage กับไทม์ไลน์เลยแล้วกัน ข้อแรกนะครับความแตกต่างข้อแรกเลยคือ1นะครับ fanpage เนี่ยมันเพิ่มเพื่อนหรือคนที่กดถูกใจได้ไม่จำกัดนั่นเองซึ่งปกติแล้วนะครับไทม์ไลน์เนี่ยจากที่ผมได้พูดไปในวิดีโอคอร์สบทเรียนแรกเนี่ย ก็คือมันจะเพิ่มเพื่อนได้จำกัดที่ 5,000 คนถูกไหมครับถ้าเต็ม 5,000 คนแล้วก็คือทุกคนที่จะมาเพิ่มเพื่อนเราก็ต้องเป็นคนที่ติดตามเราแทนแต่ว่า fanpage เนี่ยไม่ว่าเราจะมีคนกดถูกใจเท่าไหร่นะครับก็คือได้ทั้งหมดเลย คือจะกดถูกใจเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยได้หมดเลยครับแล้วเมื่อเราประชาสัมพันธ์ข่าวสารอะไรลงไปก็แล้วแต่เนี่ยลงใน fanpage นะครับคนที่กดถูกใจเราเนี่ยจะเห็นข่าวสารเหล่านั้นของเราเนี่ยที่เราประชาสัมพันธ์ลงไปใน fanpage ที่ฟีดข่าวของเขาด้วย นะครับ แล้วก็ข้อที่2นะครับ fanpage ลงโฆษณาได้แต่ไทม์ไลน์ลงโฆษณาไม่ได้นะครับ fanpage เนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูในวิดีโอบทที่4นะครับ ในคอร์ส Facebook Marketing เนี่ย มันจะลงได้2แบบก็คือลงแบบเพิ่มไลค์กับลงแบบส่งเสริมโพสต์นะครับหรือว่า boost post นั่นเองแต่ว่าไทม์ไลน์เนี่ยมันไม่มีเมนูหรือมีปุ่มในการลงโฆษณานะครับนี่คือความแตกต่าง 3 สามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกได้นะครับก็คือเจ้าตัว fanpage เนี่ยมันจะมีการเก็บข้อมูลเอาไว้ว่า คนที่เข้า Fanpage ของเรามาเนี่ยมีอายุเฉลี่ยตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับมีการเก็บข้อมูลไว้ให้เราหลายอย่างมากนะครับกดไลค์จำนวนเท่าไหร่มีการพูดคุยถึง Fanpage เราเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีการเข้าถึงโพสต์นั้นๆเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับมันจะเก็บไว้ให้หมดเลยนี่คือข้อมูลเชิงลึกนะครับซึ่งไทม์ไลน์ไม่สามารถทำได้แต่ Fanpage สามารถทำได้นะครับ และข้อที่4นะครับเราสามารถแทรกแท็บต่างๆนะครับเพื่อ เอาไว้ทำเป็นเมนูในการสร้างกิจกรรมต่างๆได้นั่นเองอันนี้เป็นความแตกต่างนะครับที่ผมบอกเลยว่า มันล้ำกว่าไทม์ไลน์มากตรงที่ว่า คือเราสามารถที่จะทำเป็นเมนูต่างๆได้เหมือนเราสร้างเว็บไซต์อะอย่างเช่นเมนูข้อมูลสินค้าเมนูติดต่อเรานะครับสมมุติว่าเราอาจจะเปิด Fanpage ขายสินค้าอย่างเช่นรองเท้าเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะสร้างแท็บต่างๆเพื่อให้ข้อมูลสินค้าแล้วก็เป็นเมนูต่างๆเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยติดต่อเราได้รวมไปถึงไอ้แท็บตัวนี้นะครับมันยังสามารถที่จะเอาไป create สร้างเป็นกิจกรรมอย่างอื่นได้อีกด้วยนะครับอย่างเช่นกดไลค์ก่อนแล้วถึงจะเห็นข้อมูลข่าวสาร นะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาสอนการสร้างแท็บเมนูต่างๆ เดี๋ยวผมจะสอนแบบ step by step เลยนะครับว่าสร้าง fanpage เสร็จแล้วจะสร้างแท็บเมนูต่างๆได้อย่างไรนะครับประโยชน์ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเอาไว้สร้างแท็บเมนูต่างๆแล้วแต่เรานะครับตามความต้องการหรือบางคนเนี่ยอาจจะแทรกเป็นโค้ด HTML ลงไปในแท็บก็ได้นะครับพอเข้าแท็บไปแล้วเหมือนกับเข้าเว็บไซต์เลย นะแล้วก็ สุดท้ายนะครับเครื่องมือในการใช้สร้างแท็บเมนูต่างๆเนี่ยก็มีอยู่เจ้าตัวเดียวเลยที่เป็นพระเอกหลักของเราก็คือเจ้าตัว Static iFrame Tab นะครับนี่เป็นเครื่องมือหรือเป็นปลั๊กอินยอดฮิตเลยที่ เราสามารถที่จะมาติดตั้งบนแท็บของเราได้นะครับซึ่งใน Facebook ก็เป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Fanpage ด้วยว่าที่เขารับจ้างเพิ่มไลค์กันเนี่ยเขาเพิ่มกันยังไง เพิ่มแบบว่าไม่ใช่ไปเสียเงินซื้อเหรียญแล้วก็เอามาแลกไลค์กันนะฮะอันนั้นไม่ใช่นะอันนี้คือเป็นการเพิ่มไลค์ที่เขานิยมกันมาก ก็คือเราจะสังเกตว่าปกติเวลาเราเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเปิดตรงฟีดข่าวใช่ไหมครับมันก็จะมีข่าวขึ้นมา อย่างเช่นดาราคนนี้ได้กับคนนั้นนะครับเป็นข่าวที่จะเป็นกระแสในช่วงนั้นนะครับ คือกระแสข่าวช่วงนั้นใครดังหรือว่ามีประเด็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเอาข่าวนี้มาขึ้น ดูก่อนด่วนก่อนโดนลบเมื่อเรากดคลิกที่ลิงก์ปุ๊บนะครับมันก็จะ redirect ไปให้เรากดไลค์ก่อนพอเรากดไลค์ปุ๊บนะครับมันถึงจะเข้าไปสู่เนื้อหาข่าวหรือว่าข้อมูล ที่เจ้าของเนื้อหาเนี่ยเขาเอามาโพสต์ไว้ นี่แหละครับเป็นการเพิ่มไลค์อย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะสอนว่าเฮ้ย ถ้าจะทำแบบนั้นเนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลงสนามจริงกันเลยว่า ตอนนี้เรารู้แล้วว่า Fanpage เนี่ยมันใช้ยังไงแล้วก็จะสร้างยังไงนะครับจะสร้างแท็บจะเพิ่มไลค์ทำยังไงเดี๋ยวไปลงสนามจริงแล้วเรียนรู้กันแบบ step by step เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่การสร้าง fanpage การติดตั้งแท็บจนไปถึงสอนการ เพิ่มไลค์นะครับแล้วเดี๋ยวลองไปใช้กันดูเป็นเทคนิคที่ส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับไปลงสนามจริงกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาลงสนามจริงกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เปิด Facebook ของเราขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปสร้าง fanpage กันก่อน ถูกไหมครับ ก็ไป create กันเลยครับ ก็พิมพ์คำว่า Facebook นะครับ .com/page นะครับ ก็จะไปยังการสร้างหน้า fanpage นะครับ คราวนี้พอเราเข้ามายังหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมีตัวเลือก คราวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาดูแล้วว่าเฮ้ย fanpage ของเพื่อนๆเนี่ยเราจะสร้างไปเพื่อจุดประสงค์อะไร อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นพวกร้านค้าออนไลน์เนี่ย ก็อันนี้เลยครับ ธุรกิจหรือสถานที่ท้องถิ่น อย่างของผมเนี่ยผมจะสร้าง fanpage เพื่อ branding ตัวเองนะครับ ผมก็เลยจะต้องเลือกอันนี้ครับ ศิลปินวงหรือบุคคลสาธารณะนั่นเองนะครับ เราก็เลือกให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เราจะสร้างนะครับ ว่าเรามีจุดประสงค์ในการสร้าง fanpage เนี่ยสร้างไปเพื่ออะไรนะครับ เราจะต้องรู้จุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายของเราก่อน คราวนี้นะครับเราก็มาเลือกหมวดหมู่ ของผมเนี่ยหมวดหมู่จะอยู่ในเรื่องของโค้ชนะครับ เพราะว่าผมเป็นโค้ชสอนทำการตลาดให้กับบุคคลทั่วไปนะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมจะ create ให้ดูนะครับว่าสร้าง fanpage เขาสร้างกันยังไง ชื่อเนี่ยเราก็ใส่เป็นชื่อของเรานะครับ ดีที่สุด แนะนำนะครับว่าเวลาใส่เนี่ยให้ใส่เป็นชื่อภาษาไทยดีกว่าภาษาอังกฤษ เพราะว่าปกติแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ย แล้วเวลามีคนไปค้นนะครับ ชื่อของเพื่อนๆเนี่ย สมมุติว่าไปค้นใน Google เนี่ย โอกาสที่ fanpage ของเพื่อนๆเนี่ยจะไปติดในข้อมูลการค้นหาของ Google เนี่ยมีสูงมากนะครับ เพราะว่าปกติเวลาคนเขาจะค้นหาชื่อเราเนี่ยเขาก็จะค้นหาชื่อเราภาษาไทยกันอยู่แล้วถูกไหมครับ เราก็ใช้ชื่อภาษาไทยเลย แต่ของผมเนี่ยของผมมี fanpage ที่เป็นชื่อภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมจะสร้างให้ดูแล้วกันนะครับ ผมใช้ชื่อว่าสุดหล่อนะครับ แล้วก็กดเริ่มเลยครับ อันนี้คือเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงจะต้องใช้ชื่อภาษาไทยดีกว่าภาษาอังกฤษ เมื่อเราใส่ชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับข้อมูลเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดยังไม่ใส่เนี่ยก็กดข้ามไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะใส่นะครับ อันนี้นะครับเป็นในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นนะครับ หรือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมอาจจะใส่เป็นประมาณว่าประวัติแล้วกันนะครับ ประวัติของสุดหล่อนะครับ คือจริงๆเพื่อนๆจะเขียนอะไรก็ได้อะที่เป็นข้อมูลของเราเบื้องต้นอะนะครับ แต่อันนี้ผมสร้างให้ดู แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือ URL นะครับ ที่เวลาเราจะเอาไปโพสต์ตามที่ต่างๆเนี่ย เราจะใช้เป็น URL อะไร สมมุติว่าเราจะ copy ตัว link URL fanpage เนี่ยไปโพสต์ที่ต่างๆนะครับ เราสามารถกำหนด /URL ข้างหลังได้นะครับ ผมจะใช้เป็นแบบนี้แล้วกัน นะสุดหล่อนะครับมาใส่ไม้เอกไม่ได้ก็เป็นสุดหล่อแล้วกัน นะ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะถามว่าเฮ้ยสุดหล่อเนี่ยเป็นบุคคลดังที่มีชื่อเสียงอยู่จริงไหมมีจริงฮะ สุดหล่อเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการใช่ไหมใช่ครับเรากดบันทึกเลยครับ คือจริงๆข้อมูลพวกนี้จะไปใส่ทีหลังก็ได้นะฮะ คือจะยังไม่ใส่ตอนนี้ก็ได้คราวนี้ก็จะมาเป็นในส่วนของรูปประจำตัวนะครับ อัปโหลดเลยครับ อันนี้ผมทำให้ดูแบบจริงๆเลย อันนี้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับให้มันอัปโหลดรูปภาพขึ้นไปก่อน อ่ะเรียบร้อยมาแล้วก็ถัดไปเลย แล้วมันก็ถามว่าจะให้เอาตัว fanpage เนี้ยไปเพิ่มในรายการโปรดไหมนะครับ อ่ะไม่เพิ่มแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมสร้างให้เพื่อนๆดูเสร็จผมก็ต้องลบดีๆนะครับกดข้ามไปเลย คราวนี้นะครับพอมาถึงขั้นตอนที่4เนี่ยต้องบอกก่อนว่า Facebook มันฉลาดนะครับตรงที่ว่าพอเราสร้าง fanpage เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราลงโฆษณากับมันเลยนะครับอย่างน้อยอาจจะเพิ่มไลค์หรือว่าเพิ่มคนเข้าถึง fanpage ของเรานั่นแหละนะครับพูดได้ง่ายก็คือ กะจับเราเสียเงินนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องสนใจข้ามไปเลยครับไม่ต้องไปลงโฆษณาอะไรกับมันถ้าเรายังไม่อยากลงนะครับก็คือเราสร้าง fanpage ให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยโปรโมททีเดียวนะครับ มานี้มันก็สอนวิธีการใช้งาน fanpage นะครับว่าให้เรากดถูกใจก่อนนะครับตรงนี้จะข้ามไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้คือการสร้างผู้ชมนะครับมันก็จะสอนว่าเอ้ยจะใช้งาน fanpage เนี่ยจะใช้งานยังไง เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราสร้าง fanpage ใหม่ๆเนี่ย ถ้ามีคนกดถูกใจนะครับ30คนเนี่ยมันถึงจะสามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกของ fanpage ได้การเพิ่มไลค์นะครับมันมีหลายวิธีอย่างเช่นให้เพื่อนมาช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็ส่ง เขาเรียกอะไรคำเชื้อเชิญไปหาเพื่อนเรานะครับก็คือตรงเมนูสร้างผู้ชมเนี่ยหรือจะส่งอีเมลไปก็ได้นะครับ Facebook มันมีหลายฟังก์ชันหรือจะเสียเงินก็ได้นะครับแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่เดี๋ยวผมจะสอน นะครับ โอเคตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเราสร้าง fanpage เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาติดตั้งแท็บเนี่ยครับแท็บแบบเนี้ยนะครับที่เราเห็นหลายๆ fanpage เนี่ยเขามีแท็บข้อมูลสินค้าแท็บเมนูติดต่อเราเนี่ยเขาสร้างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามา ลองติดตั้งกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับพิมพ์เลยครับ static นะครับ static โทษทีนะครับผมข้ามไป1ตัวอ่ะมาแล้วนะครับ static iframe tab คลิกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเราต้องติดตั้งตัวนี้ลงไปใน fanpage ของเราก่อน เมื่อเข้ามาปุ๊บนะครับจะมีหน้าตาแบบนี้มีปุ่มสีเขียวๆนะครับ กด install ลงไปเลยครับ Install page tab ก็คือติดตั้งลงไปที่เพจ มันก็จะถามว่าเฮ้ยเราจะติดตั้งลงไปที่เพจไหนนะครับปกติของผมเนี่ยผมมีอยู่แล้ว2 fanpage นะครับไอ้2 fanpage นั้นมาติดตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็เหลือ fanpage ที่เราเพิ่งสร้างใหม่ก็คือ fanpage สุดหล่อนั่นเองนะครับคลิกเลยครับ อ่ะแล้วก็ add page tab ครับ ก็เรียบร้อยครับเป็นอันติดตั้งเรียบร้อยเสร็จนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งค่ากัน มันก็จะมายังหน้าแท็บ Setting นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่านะฮะว่าเราจะ กำหนดไอตัวแท็บเมนูนี้จะกำหนดให้มันไปในลักษณะแบบไหนนะครับจะเอาเป็นเมนูนะครับจะแทรกโค้ด HTML ลงนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วแต่เราเลย จะสังเกตนะครับตรงเพจแท็บ Setting เนี่ยมันจะมีลิงก์ URL นะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะเป็นพระเอกหลักเวลาเราเอาใช้ในการเพิ่มไลค์นะครับ เดี๋ยว edit ตัวเพจแท็บตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลือก Share Image นะครับ Share Image นี่เราใส่เป็นรูปสมมุติผมจะกำหนดเป็นประวัติแล้วกันแล้วก็ตัว Share Title แล้วก็ Description นะครับ ก็คือเวลาเราแชร์หรือว่าแชร์ตัวแท็บตัวนี้ออกไปเนี่ยมันก็จะดึงข้อมูลตรงนี้ไปโชว์นะครับ ตรงนี้นะครับ share title ก็ใส่เป็นสุดหล่อตรงนี้ก็เขียนว่าประวัติสุดหล่อแล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเมนูนี้ผมจะลองทำเป็นประวัติให้ดูก่อน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ติ๊กไป ตรงนี้มันก็จะมีตัว page source เนี่ยมันจะให้เราเลือกนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ4อันที่ให้เราเลือกก็คือแทรกโค้ด HTML นะครับใส่รูปภาพนะครับ redirect เนี่ยคือพระเอกสำคัญเลยเดี๋ยวเราจะใช้เมนูนี้นะครับแล้วก็ URL redirect เนี่ยมันคือการที่ว่าเมื่อเขาคลิกนะครับเข้ามาในแท็บของเราแล้วเนี่ย เขากดไลค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวแท็บเนี่ยมันก็จะ redirect ก็คือ เปลี่ยนตัว URL เนี่ยไปยัง URL ที่เราต้องการหรือ URL ที่เรากำหนดเอาไว้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับผมต้องการที่จะทำแท็บประวัติถูกไหมครับ ผมก็ให้ลิงก์ไปนี่เลยครับช่อง Channel YouTube ของผมนะครับผมก็คัดลอกมาเลยครับ คัดลอก URL ของลิงก์ Channel YouTube เอามาวางนะครับเวลามีใครกดเข้ามาที่แท็บประวัติของผมเนี่ยมันก็จะ redirect ไปที่ Channel YouTube ของผม คราวนี้นะครับเราก็มาดูที่เมนูถัดมานะครับก็คือเมนูนี้นะครับก็ให้เราเลือก Image นะครับ Image เนี่ยก็คือเป็นการที่เพิ่มรูปภาพเข้าไป ก็คือเวลาเขาคลิกเข้ามาที่แท็บแล้วเนี่ยมันจะไปยังหน้าของรูปภาพนี้ก่อนเพื่อให้เขากดไลค์นะครับเสร็จแล้วเมื่อเขากดไลค์แล้วมันถึงจะค่อย redirect ไปยัง URL ที่เราต้องการนะครับหรือบางคนถ้าเกิดเก่งหน่อยอาจจะทำเป็นโค้ด HTML ก็ได้นะครับแต่พอดีว่าผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับก็เอาเป็นรูปภาพแล้วกัน คือบางคนนะครับเขาแทรกเป็นโค้ด HTML เนี่ยก็คือทำเป็นเมนูทำเป็นปุ่มอะไรโหแบบ หรูเลยอะนะครับแต่อันนั้นก็ค่อนข้างจะยุ่งยากหรือต้องมีความรู้ในเรื่องการเขียนโปรแกรมสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่ตรงนี้เราไม่ต้องอะไรมากนะครับแทรกเป็นรูปพอให้เขารู้ว่าเฮ้ยกดไลค์ตรงนี้นะกดไลค์ก่อนแล้วถึงจะเข้าเนื้อหาได้นะครับเป็นอันจบ แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะครับตัวแท็บไอคอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันเรามาเปลี่ยนรูปภาพนะครับแท็บ คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสร้างแท็บเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นรูปเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นรูปไฟฉาย2อันนะครับคาดกันเป็นสีเหลืองๆแต่ว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนตัวรูปแท็บนะครับ ผมก็ต้องการจะเปลี่ยนเป็น รูปคำว่าประวัตินะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อแท็บ เป็นประวัติ เพราะว่าอันนี้เราต้องการที่จะสร้างแท็บประวัติของตัวเราเพื่อให้เวลาผู้สนใจเข้ามายัง fanpage เราแล้วเนี่ยสามารถมากดคลิกเพื่อดูประวัติของเราได้เมื่อเราเซตค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทำการ Save Setting ครับ เรียบร้อยเช็คทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ไปดูของจริงกันนะครับไปดูที่ Fanpage สุดหล่อ เรียบร้อยไหมครับมีแท็บมาโผล่แล้ว คือตรงนี้จะสร้างแท็บกี่แท็บก็ได้นะครับจะเป็นประวัติเป็นข้อมูลส่วนตัวเป็นติดต่อเราเป็นอะไรก็แล้วแต่คือแล้วแต่เลยนะครับแล้วก็เราจะให้มันลิงก์ไปที่ไหนอ่ะ หรือถ้าเกิดไม่ต้องการให้มันลิงก์ไปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะแทรกเป็นรูปภาพก็ได้แต่ว่าในรูปภาพนั้นก็มีเนื้อหานะครับหรือจะใส่เป็นโค้ด HTML ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยอย่างปกติสมมุติว่าผมเนี่ยเป็นผู้สนใจเข้ามายัง fanpage นี้นะครับ ผมต้องการที่จะเข้าไปดูประวัติผมคลิกเลยครับ เห็นไหมครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูประวัติได้เนี่ย ผมจะต้องมากดไลค์ก่อน โอ้ยโทษทีอันนี้ผมเข้าแบบ แอดมินนะครับผมต้องเข้าแบบธรรมดา อันนี้เข้าแบบธรรมดานะครับยังไม่ได้กดถูกใจนะครับ เมื่อกี้เราเข้าแบบแอดมินไงมันเลยไม่มีปุ่มให้กดถูกใจ sorry นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราเลือกก็คือแบบว่าให้มันเป็นรูปภาพไง คือจริงๆจะแทรกเป็นโค้ด HTML ก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีหน้ามาคั่นก่อนแล้วให้เรากดถูกใจก่อนเมื่อเรากดถูกใจปุ๊บนะครับ เรียบร้อยคราวนี้มันก็จะถามว่า โอเคไหมนะครับที่จะ redirect ไปคืออันนี้เราเป็นแอดมินไงนะครับมันก็เลยต้องถามแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลทั่วไปปุ๊บมันเด้งไปเลยนะครับแล้วกดตกลง โอเคไหมเด้งมาแล้วครับ เด้งมายังหน้าตัว Channel YouTube ของผมนั่นเอง เนี่ยครับก็คือการสร้างแท็บเมนูต่างๆ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ เดี๋ยวขอกดกลับมาก่อนนะครับเราจะเพิ่มไลค์เนี่ยเพิ่มกันยังไงอะ ถูกไหมครับ จะเพิ่มไลค์นี่เพิ่มยังไง เดี๋ยวจะมาดูเทคนิคการเพิ่มไลค์กัน ก็กดเข้ามาเดี๋ยวผมจะลองสร้างแท็บนะครับอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน ก็คือกลับมาที่ setting เหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมี URL อยู่ นี่แหละครับคือ URL ที่เราสามารถเอาไปโพสต์หรือเอาไปลงโฆษณาได้ โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่เขาทำการเพิ่มไลค์นะครับเขาก็จะ copy URL นี้ไปทำการตลาดนะครับ ก็อย่างเช่นเวลาเราโพสต์ใน Fanpage ของเราเนี่ย เขาก็อาจจะ แนบรูปนะครับข่าวสารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลงไปด้วยแล้วก็จะอาจจะมีบอกว่า เฮ้ย ด่วนก่อนโดนลบนะฮะคลิกด่วนก่อนโดนลบ โดยเทคนิคนี้นะครับก็ง่ายๆเลยช่วงนั้นเนี่ยมันมีกระแสข่าวอะไรอย่างเช่นดาราคนนี้นะครับ สร้างกระแสข่าวแล้วก็มีข่าวอยู่นะตอนนี้เนี่ยเราก็เอาเรื่องของดาราคนนี้มาเป็นข่าวหรืออาจจะแบบว่าช็อกเจอพญานาค เคยเจอไหมครับเวลาเราเลื่อนดูที่ฟีดข่าวมักจะมีข่าวประเภทนี้ช็อกเจอพญานาคตัวจริงตัวเป็นๆนะครับแล้วก็มีรูปภาพประกอบเสร็จแล้วก็มีลิงก์แบบนี้ครับ static tab เนี่ยให้เราคลิกพอเราคลิกปุ๊บนะครับเราต้องไปกดไลค์ก่อนพอกดไลค์ปุ๊บเราถึงจะเข้าไปยังเนื้อหาของข่าวนั้นได้นะครับเนี่ยครับเป็นเทคนิคการเพิ่มไลค์ ก็คือเราหาข่าวที่มันเป็นข่าวที่เป็นประเด็นที่คิดว่าเฮ้ยคนต้องสนใจอะ เอาไปลงโฆษณาแบบ boost post นะครับแล้วเวลาคนที่สนใจคลิกเข้ามาเขาต้องไปกดไลค์ Fanpage เราก่อนนะครับถึงจะเข้าไปยังเนื้อหาข่าวได้ นะครับ นี่เป็นเทคนิคการเพิ่มไลค์แบบง่ายๆแล้วก็เป็นเทคนิคที่พวกร้านค้าที่รับเพิ่มไลค์ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยครับมันใช้กัน เพราะว่ามันเป็นข่าวที่คนเนี่ยสนใจแล้วเมื่อเวลามีคนกดไลค์หรือว่ากดแชร์ข่าวนี้ไปยิ่งเกิดไวรัลไปอีกนะครับก็เป็นเทคนิคการเพิ่มไลค์แบบง่ายๆนะครับ คือเราจะเพิ่มไลค์เนี่ยเราก็ต้องหาข่าวก่อนข่าวที่เป็นกระแสณช่วงนั้นนะครับแล้วก็สร้างแท็บขึ้นมา สร้างแท็บแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ redirect ไปยังเนื้อหาข่าวแล้วก็เอาแท็บเนี้ย ไปทำการตลาดนะครับเอาตัว URL ของแท็บเนี้ย แล้วก็เอา URL ของตัวแท็บเนี้ยไปทำการตลาดนะครับจะไปโพสต์เองก็ได้หรือจะไปลงโฆษณาแบบ boost post ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ สร้างแท็บการสร้าง fanpage แล้วก็เทคนิคการลงโฆษณาแบบเพิ่มไลค์นะครับ โอเคไหมครับก็ถือว่าไม่ยากเนาะก็แค่มาเซตค่าเท่านั้นเอง เซตค่าเซตค่าเซตค่าเสร็จแล้วเนี่ย เวลาใครจะเข้ามาเนี่ยก็ต้องกดไลค์ก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะเข้าไปอ่านเนื้อหาของเราได้ก็จบนะครับสำหรับวิดีโอคอร์ส Facebook Marketing นะครับในบทเรียนที่ 5 ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งจะหัดทำการตลาดบน Fanpage แล้วก็ยังไม่ค่อยรู้เทคนิคอะไรมากมายนะครับก็สามารถมาดูวิดีโอนี้แล้วก็ทำตามไปด้วยเลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอถัดๆไปนะครับก็มารอลุ้นว่าผมจะเอาเรื่องอะไรมาสอนนะครับสำหรับการทำการตลาดบน Facebook สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ